บริษัท CP ALL จำกัดมหาชน ผู้บริหารเซเว่นอีเลฟเว่นร้านอิ่มสะดวกของคนไทย จัดโครงการชุมชนกับเซเว่นเรากินข้าวหม้อเดียวกัน แจกข้าวสวยพร้อมน้ำดื่ม เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหลังน้ำลดในหลายจังหวัด ล่าสุดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดขึ้นที่หน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาอยุธยาเมืองใหม่ซอยสาม โดยมีนายสุวิทย์กิ่งแก้ว รองกรรมการผู้จัดการอาวุโส บริษัท CP ALL จำกัดมหาชน ให้เกียรติร่วมงาน มีพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมาก
เมื่อเรามีข้าวกินเนี่ยเราก็เชิญชวนเพื่อนบ้านของเราเนี่ยมากินข้าวด้วยกันนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของคนไทย ที่เพื่อนบ้านเนี่ย จะมีการชักชวนกันทานข้าวนะครับ ก็ก็นี่คือที่มาของกิจกรรมในวันนี้นะครับ